ประมาณเท่าไหร่แม่ลูกหนึ่ง
เคยเจอมาแล้วลูก400-500ก็เคยเจอื
อ ม
ปลายกิ่งปลายก้านกูสอยไม่ไหวแล้วนะแม่บอก ส่งออกจีนค่ะแล้วก็ตลาดพวกสี่มุมเมืองอะไรเงี้ยนะคะ
ถึงแสนไหมคะ
ผมก็ได้อยู่เราก็10 วันตัดทีอ่ะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสวนขนุนที่อำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ ขนุนสวนนี้มีหลายสายพันธุ์ ลูกใหญ่เบอเร่อเบร่า เนื้อหนา รสชาติหวานฉ่ำ ราคาสูงมาก ลูกละ 500 เคล็ดลับของเขาคืออะไร ไปพบกับคุณป้าเจ้าของสวนกันเลยค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนคะ
ชื่อเตือนใจแก้วมนูนอยู่ตำบลไร่ใหม่อำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
แม่ทำสวนอะไรอยู่คะเนี่ย
ขนุนค่ะ
โหขนุนมีพันธุ์อะไรบ้างอะแม่
มีมาเลนะคะเนี่ยพันธุ์มาเลแล้วก็มีทองประเสริฐเพชรราชาค่ะ
ค่ะ
ที่ปลูกอยู่3,000
ค่ะทั้งหมดกี่
แล้วก็มีถวาย8 เดือนบ้างไม่กี่ต้น
อ๋อทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
ค่ะ ทั้งหมดเลยที่ทำอยู่50 ไร่ค่ะ
โหเป็นขนุนล้วนๆเลยเหรอแม่
ก็ขนุนล้วนๆแล้วมีมะพร้าวแทรกบ้างแล้วค่ะ
ค่ะแต่เราเอาขนุนเป็นหลักใช่ไหมคะ
ขนุนเป็นหลักค่ะ
แล้วแต่ละพันธุ์เนี่ยเขามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างอะคะแม่
แตกต่างนะคะก็ มาเลนี่ก็ขายลูกอ่อนได้ นะคะที่ออกเยอะๆแล้วก็สามารถขายลูกอ่อนได้แล้วทองประเสริฐ
ค่ะ ลูกอ่อนเขาเอาไปทำอะไรกินอะคะ
ลูกอ่อน เขาก็ ทางเหนือนะคะเขาก็ใช้เข้าตลาดผัก ไปทำพวกซุปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวนี้มีเข้าโรงงานด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นพันธุ์มาเล
เข้าโรงงานค่ะ พันธุ์มาเลทองประเสริฐก็ได้แต่ลูกเขาก็กำหนดลูกนะคะ
ค่ะ
ก็โลครึ่ง ถึง3 โลครึ่ง อย่างเงี้ยลูกอ่อนนะคะ
แล้วก็แล้วก็
ที่เราแต่งทิ้งเราก็สามารถขายได้ลูกอ่อน
พันธุ์อื่น อืม
ส่วนเพชรราชาเพชรราชาข้อดีคือเพชรราชาจะยวงใหญ่นะคะแล้วเนื้อดี
ค่ะ
แต่ว่าเพชรราชาเขาก็ลูกเขาก็ใหญ่ นะคะแต่ว่าเพชรราชาเขาจะออกช้ากว่ามาเลที่จะออกก่อนเลย ถึงหน้าฤดูกาลมาเลได้ออกง่ายติดง่ายดูแลง่าย
อืม
เพชรราชาถ้าเกิด บางครั้งมันก็แตกอากาศไม่ดีมันก็แตก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าลูกที่กินสุกอะค่ะพันธุ์ไหนที่ยอดนิยมแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคมากมากที่สุดอะคะ
ก็ทองประเสริฐก็มีส่งออก จีนตอนนี้ตลาดก็ เบาๆลงหน่อยเพราะว่า <laughs> มันตรงกับเวียดนาม
อื
ของเรานะคะ
ม
แล้วก็ตอนนี้เขาไปใช้ สีนะคะแดงสุริยาอะไรพวกนั้น
อ๋อสีเขาจะแดงๆส้มๆหน่อย
ค่ะ ค่ะจะไปเอาพวกนั้นแล้วก็ถวาย8 เดือนตอนนี้นะ
ค่ะ
จะไปทางสีทางนั้น
แม่คิดว่า พันธุ์ไหนอร่อยสุดสำหรับแม่
ถ้าเรานะก็เพชรราชา
เนื้อจะหนาๆอ๋อ
เพชรราชาเนื้อจะหนายวงใหญ่เพชรราชานี่ตลาดพวกแม่ค้าจะชอบไปแกะขายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าทองประเสริฐนี่ก็ตลาดก็ไปได้บ้าง แล้วก็เขาก็ไปส่งไปจีนนะคะ ส่งนอกทองประเสริฐ ช่วงแต่ก่อนนะราคาดีช่วงนี้ก็เจอช่วงนี้ก็มันจะตรงกับ ตลาดของเวียดนามของเราก็ยัง ก็ถูกลงหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ราคาก็ยัง
แล้วแม่ส่งที่ไหนบ้างคะ
ก็เรามีแผงลงอยู่ที่ ของเจ๊ไหวขนุนส่งออกอะค่ะ มาตัดดูแลให้เรา
ค่ะ
เราไม่ได้ตัดเองเขามาตัดให้เราเสร็จ
อ๋อเขาส่งออกที่ไหนบ้างคะเจ๊ไหว
ค่ะ ส่งออกจีนค่ะ แล้วก็ตลาดพวกสี่มุมเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เราก็ส่งให้เขา เขาก็ดูแลการตัดการอะไรให้เราเสร็จ
อ๋อเรามีหน้าที่ปลูกแล้วก็บำรุงให้มันสวย
ค่ะ ค่ะแล้วเขาตัดให้เรา
เขาก็มาพอถึงเวลา
ถ้ามันน้อยๆเขาก็ไม่คิดค่าตัด ถ้าเยอะๆเขาก็คิด
อ๋อ ค่ะ
บางทีเขาก็เอา50 ตังค์บ้างบาทบ้างแล้วแต่
ต่อกิโลใช่ไหมคะ
นะคะ ต่อกิโลค่ะ
อ๋อแล้วเขาให้โลละเท่าไหร่เรา
ตอนนี้ราคาไม่ค่อยดี ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
วันนั้นที่ตัดไปก็ทองประเสริฐตัดไป A 6 บาท B 4 บาท
เกรด A
เกรด A 6 บาทตอนนี้
6 บาท ต่อกิโลนะ
ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างลูกนี้ประมาณกี่กิโลแม่
แต่ก่อน อันนี้ มาเลนี่ตอนนี้ก็เหลือ4 บาท ใหญ่4เล็ก2
อืม
ตอนนี้ช่วงนี้นะ
ค่ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยดี
ช่วงนี้ราคาไหนพันธุ์ไหนที่ดีที่สุด
ตอนนี้ที่ดีที่สุดก็ถวาย8 เดือน ตอนนี้นะ
อ๋อ
แล้วก็15 บาทถวาย8 เดือน แล้วก็ไอ้นี่ เพชรราชาก็ไปตลาดก็10 กว่าบาท
อืม
ตอนนี้ที่แย่ที่สุดคือทองประเสริฐ
อ๋อทองประเสริฐ
กับมาเล
ค่ะ
แล้วของเราก็เยอะด้วยอ่ะ มันก็
แล้วราคาแบบเฉลี่ยช่วงที่ แบบ ทั่วๆไปประมาณไหนแม่
เนี่ยมันช่วงที่ว่าราคาจะสูงก็ช่วง ตรุษจีนอะ
อืม
ตรุษจีนขนุนจะราคาดีช่วงนั้นนะ
อ๋อเราลองคำนวณช่วงที่ราคามันดีๆหน่อยนะแม่
ใช่ใช่ ทีนี้ที่คราวนี้ที่ไว้กันเยอะเพราะว่า มันเจอภัยแล้งไง
ค่ะ
ภัยแล้งแล้วมันไม่ออกมาเลยพอออกช่วงนี้ก็ไว้กันตลาดก็เลยตาย
อืม
ไว้กันเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างลูกนี้15โลโลละเท่าไหร่นะช่วงที่
อันนี้ตีแล้วสี่ตอนนี้ช่วงราคาตอนนี้ก็4 บาทอ่ะ
4 บาท
ค่ะ แล้ว
ก็ลูกละ60เหรอคะ
ถ้า หน้าอื่นนะไม่ใช่หน้านี้นะตอนเดือนพฤศจิกาธันวาต้นๆเนี่ยมันจะตายไงมาเลเนี่ย
ค่ะ
ถ้า หน้าอื่นมันก็ไม่ได้ราคานี้
อืม
มันก็จะแพงกว่านี้ แต่ขนุนถ้า10
อ๋ออ่ะ
กว่าบาทขึ้นไปนี่ก็ อยู่ได้
อ๋ออืม
นะ
แล้วคือช่วงไหนที่แม่คิดว่า ตั้งแต่แม่ทำมาเลย ปีไหนฤดูไหนที่พีคที่สุดแล้วก็ได้ตังค์เยอะที่สุด
มันมีช่วงแต่ก่อนเคยเจอโลละ
ค่ะ
2A นี่45-50เคยเจอนะ ถึงได้ปลูกไง
โอ้
นี่ปลูกมากี่ปีประมาณ3 ปีที่แล้ว 3-4 ปีที่แล้วอะ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะพ่อเราก็เลยเอาลงใหญ่เลยดูเนี่ยทองประเสริฐทั้งนั้นเลยลงตอนนั้นได้ราคาดี 2A ลูกใหญ่ เราก็ได้
45 ถึง 50 บาทต่อโล
เคยเจอนะเคยเจอมาแล้ว
แล้วอย่างลูกนี้ก็ประมาณ
อันนี้มันพันมาเลไอ้พันมาเลไง
15 โลถ้าคูณราคาไปก็ 750นะแม่
แต่ มาเลนะ มาเลราคามันจะไม่สู้ทองประเสริฐเพราะทองประเสริฐก็เข้าตู้ช่วงนั้นนะ
อ๋อ ค่ะ แต่ถือว่า
มาเลนี่บางทีเข้าตู้ก็มีบางช่วงก็มันก็ไม่ถึงราคาไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ก็อาจจะ
มันมีอยู่ช่วง
400-500ต่อลูกอย่างนี้ไหมคะ
เคยเจอมาแล้วลูก400-500ก็เคยเจอ
อื ม
แต่อนาคตข้างหน้าคิดว่าเป็นไปไม่ได้
แม่คิดว่า ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เวียดนามปลูกจีนเขาก็ปลูกแล้วนะประเทศลาวก็ปลูกใช่ไหม
แล้วรสชาติแม่คิดว่ายังไงอากาศบ้านเขากับบ้านเรา
แต่เราว่ารสชาตินะขนุนเราว่าสามยอดเนี่ยรสชาติดีนะ
เพราะอะไรแม่ว่า
มันเป็นที่ดินไหม
ดินเหรอคะเขาชอบดินแบบไหนแม่
ดิน อากาศไหม ดิน มันจะเป็นมันก็ไม่ใช่ดินทรายนะมันจะดิน ปนๆไหม
ดินร่วนปนทราย
ร่วนๆปนเนี่ย
ค่ะ
ดินเนี่ย
อันนี้แม่ให้แบบสปริงเกอร์เนาะ
ค่ะสปริงเกอร์
แล้วเปิดสปริงเกอร์นี่วันละกี่ครั้งยังไงบ้างแม่
เราส่วนใหญ่เราจะรด2 วันแล้วก็รดทีหนึ่ง อย่างรดวันนี้เราเว้นไป
ค่ะ
2 วันนะเราก็รดใหม่
แล้วตอนที่แม่ไปเริ่มปลูกอ่ะแม่ไปหาพันธุ์มาจากไหนแล้วพันธุ์แต่ละพันธุ์อ่ะมันมีราคาต่างกันยังไงบ้างอ่ะแม่
ส่วนใหญ่แล้วเราแต่ก่อนเราก็เราสานต่อจากพ่ออีกทีหนึ่ง พ่อเขาปลูกมาคนแถวนี้เขาปลูกกันเขาก็ปลูกกันนะแล้วลงเขาก็จะมีต้นพันธุ์ให้เราด้วย
ค่ะ ก็คือพ่อเขาปลูกไว้แล้ว
ก็ไปเอาที่ลงมา พ่อปลูกไปแล้วแล้วเราประสานต่อจากพ่อ
ตอนนั้นต้นมันใหญ่หรือยังคะ
ที่พ่อทำไว้เหรอ
ใช่ค่ะ
มันก็ใหญ่แล้วนี่แหละ ที่มีเริ่มใหม่ที่เรานั่นเองก็คือที่นู่นแปลงนู้นอะเริ่มปลูก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็แปลงตรงถัดไปเนี่ยขนุนใหม่
ก็คือมีผลผลิตแล้ว
ตัวนี้มันหลายปีแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะกี่ปีแล้วคะต้นนี้
มันเกือบ
20 ปี
20 ปีอะเรานั้นนะใกล้ๆ20เลยแหละ
โอ้แสดงว่า
แปลงเนี้ย
เขาเป็นพืชที่อายุยืน แล้วเห็นบอกว่าต้องไว้ลูกไว้ต้นยังไงบ้างแม่ต้องตัดแต่งกิ่งเหรอ
ตัดแต่งแล้วเขาจะไว้เนี่ย จะดู
ตัดแต่งลูกด้วย
กิ่งที่ว่ากิ่งใหญ่อย่างเงี้ยถ้าปลายยอดปลายนั่นเขาจะต้องเอาออก ถ้ากิ่งเล็กๆเนี่ยไว้นะมันจะเลี้ยงไม่ไหวหรอก ต้องเลือกเอากิ่งใหญ่อันนั้นพอได้
หนูอยากจะเห็นลูกสวยๆแล้วล่ะแม่พาหนูไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ะไปเลยค่ะ ทางนี้ค่ะ
นี่
อันนี้คือเพชรราชาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เพชรราชาค่ะเพชรราชา แต่งไม่ทันเลย
แล้วแม่เน้นอะไรเป็นพิเศษไหม
ส่วนใหญ่ทองประเสริฐเยอะ
อ๋อ แล้วเพชรราชากับทองประเสริฐมัน
เพชรราชาราคาดีกว่าทองประเสริฐนะ
อ๋อแล้วเรื่องการต้านทานโรคล่ะแม่
การ เพชรราชานี่เขาจะมีแตก
ค่ะ
ถ้าเขาผิวออกมาไม่สวยหรืออะไรเขาจะแตก
ค่ะ
แต่ก็ แตกก็บางทีเขาก็ซื้อไปทอดไปอะไรตอนนี้ก็มีขนุนทอดอะไรพวกเนี้ยนะ
อ๋อแต่ก่อนอายุเก็บเหรอแม่
มีแผงทอด ก็ใกล้ๆจะเก็บแล้วแหละมันจะแตก
มันสามารถเอาไปทอดได้เหรอสมมุติว่ามันห่ามๆอ่ะ
ทอด เออน้ำหามแต่ก็ทอดน้ำหาม
อ๋อ
ก็ทอดเนี่ยเพชรราชาทองประเสริฐแล้วก็ทอดกัน
ค่ะแล้วปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ลูกมันแตกอะแม่อากาศไหมหรือน้ำ
ว่าอากาศทีก็แมลงอะไรมันเจาะนะ
อืม
พอมันเจาะแล้วทีนี้มันก็จะเป็นแผลแล้วมันก็จะแตก
ค่ะ อ๋อแล้ว แต่เรื่องลูกแตกอย่างเดียวเรื่องรากเน่าโคนเน่าไม่มีปัญหาใช่ไหมคะเชื้อราต่างๆไม่มีไหม
ก็มีเชื้อราลงต้นนี่แหละแต่มันก็ออกลูกได้นะเนี่ยนะ แต่เนี่ยเราเอางามฉีดมองดีขึ้นนั้นที่เจอฝนนะมันเขียวมันเนี่ยมันเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ย
ก็คือเขาสามารถ
แต่ลงดีขึ้นแล้ว
ค่ะ อ๋อ แล้วตอนแรกที่
ตอนนั้นโรคก็ลงนี่ต้นมันแก่มากแล้ว20 ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องมีบ้างอะเนาะ
ค่ะ
ต้นมันไม่เหมือนต้นใหม่
แล้วที่บอกว่าเขาเอาไปทำเป็นเขาเอาประมาณนี้เหรอแม่ที่บอกขายลูกสดเอ้ยขายลูกดิบเหรอคะ
ค่ะ ขนุนทอดอะไร ก็ใกล้แก่แล้วแหละแต่ว่าไม่สุก
อ๋อ
ทีพี่แตกที่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้ ดีจังเลย
ออกมันออกเยอะนะมันออกยันปลายกิ่งเลยแหละ
อ๋อ
แม่เขาว่าเอายาอะไรมาฉีดวะสอยลูกแม่เขาจะออกเข้ามาช่วยพ่อกับแม่ยัง
ค่ะ ค่ะ
เข้าได้อยู่ เอายาอะไรมาฉีดว่าออกยันปลายกิ่งปลายก้านกูสอยไม่ไหวแล้วนะแม่บอก เราก็ว่า
ไม่ไหวจะแต่งลูกแล้วนะ
แต่งลูกไม่ไหวแล้วเพราะว่าเนี่ยดูที่เนี่ยสอยไม่ทันเลยอะดูต้องแต่งที่มันออกคู่ๆเงี้ยเราต้องเอาออก
อ๋อ
เนี่ยไหมพอนั้นแล้วหนอนมันจะกินเนี่ยเราต้องตัดออกเนี่ยให้เหลือ
ค่ะ
แค่ลูกนี้
ค่ะ
อันนี้มันจะแย่งอาหารกันเราก็ยังไม่ได้ทำไม่ทัน
อ๋อต้องแต่งออกบ้างเนาะ
อันนี้ก็ต้องแต่งออก
ค่ะอุ้ยแล้ว
ให้เหลือลูกเดียวเนี่ย
แต่ไอ้ส่วนที่แต่งออกไปก็เอาไปขายร้านผักได้เลยไหม
ทิ้งไปเลยก็ อันนี้ไม่ได้ค่ะอันนี้ขายลูกเล็กไม่ได้เพชรราชาเขาไม่เอา
หรอ
เขาจะเอามีทองประเสริฐที่ขายลูกอ่อนนะ
อ๋อ ค่ะ
กับมาเล
ค่ะ อุ้ยแล้วอันนู้นต้นนู้นมันเกิดอะไรขึ้นแม่มันเคยเป็นร่องรอยของการเกิดโรคเหรอ
อันนี้ อันนั้นมันเป็นโรค
หรอที่บอกว่าเมื่อก่อนที่เป็นโรคเยอะๆใช่ไหมแม่
เชื้อรามันลงใบแห้ง นั่นแหละแล้วมันก็ตาย
อ๋อตอนนั้นโรคอะไรลงมันมีไฟท็อปมีอะไรเหมือนทุเรียนไหม
มันก็คล้ายๆนะเราว่านะ
ค่ะ
มันน่าคล้ายๆ
มันตายไปซีกนึงเลยเนาะแต่ด้วยความที่เราฟื้นฟูเขาทันมันก็ยังอีกเหลืออีกซีกหนึ่งที่มันยังมีชีวิตอยู่
ใช่ใช่มันก็ยังได้
แม่ใส่ปุ๋ยยังไงบ้างใส่สูตรอะไรบ้างอะแม่
ปุ๋ยทางดีนี่เราก็ใส่อยู่ เราใส่ น้ำตาลทรายอะกับสูตรเสมอ
น้ำตาลทรายที่เราใช้ทำกับข้าวเนี่ยเหรอแม่
15 15 ที่ว่า ไม่ใช่ปุ๋ยยูเรียใช่ไหมปุ๋ยยูเรียปะ <laughs> ที่เขาเรียกปุ๋ยน้ำตาลทรายกันชาวบ้านก็เรียกอะ
<laughs> <laughs> หนูนึกว่า
เราใส่
เอาน้ำตาลทรายมาโรย
แล้วที่พื้นเนี่ยไอ้เนี่ยทางดินนะเราก็ให้นั่นแหละก็ผสมกับไอ้นี่สูตรเสมอ บางทีก็ 15 15ทีก็16เราส่วนใหญ่เราให้สูตรเสมอเราก็ไม่ได้ใช้อย่างอื่น
อ๋อ 15 15 15 อ๋อแล้วใส่ปุ๋ยทุกกี่วันใส่เยอะไหมคะ
แล้วก็ ปีนึงเราใส่แค่สองรอบนั่นแหละ
ทุก6 เดือนค่ะ
ปุ๋ยเนี่ยนะ ทุก6 เดือนใส่ปุ๋ยทางดินนะ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ใช้ทางใบ
ค่ะแล้วขนุนเนี่ยเขาออกลูก ตลอดปีไหมคะหรือว่ามันจะมีฤดู
มันจะมีช่วงหยุดอยู่ช่วงพักต้นของเขาอะ
ช่วงไหนคะ
จริงๆแล้วมันก็จะออกมันจะต้องออกประมาณพฤษภานะ
ออกพฤษภาค่ะ
พฤษภามันจะออกมันจะพักอยู่ประมาณ กี่เดือนล่ะก่อน4 เดือนนะ มันจะออกพฤษภา
ค่ะ
แล้วงวดนี้มันเจอภัยแล้ง
ค่ะ
มันเพิ่งจะมาออกเอาเดือนอะไรอะ กรกฎา
ก็คือออกช้ากว่า
สิงหากันยาตุลา
ออกช้ากว่าปกติ
ช้ากว่า
อ๋อก็เก็บไปได้กี่เดือนคะถึงจะพักต้นอีกที
ใช่
ต้นนี้บ้างแม่
เราก็ไม่ค่อยเราก็ไว้ไปเรื่อยๆบางคนเขาก็อาจจะพักต้นเลย
ต้นนี้บ้าง แม่พาไปดูต้น
อันนี้เพชรราชา
ค่ะช่วงพักต้นแม่ต้องทำอะไรกับเขาไหมมีการบูมต้นเหมือนทุเรียนไหมคะ
ก็รดน้ำ ใช่ใช่ทำ
แม่พาไปดูต้นนู้นใกล้ๆหน่อย อืม
อันนี้ยังไม่ได้
อันนี้ก็เพชรราชาใช่ไหมคะ
ยังไม่แก่นะคะอันนี้ก็เพชรราชา
อ๋อ ก็คือต้องให้
ทองประเสริฐก็อยู่ทางนู้น
ช่วงที่เราหลังเก็บผลผลิตเนี่ย แม่จะต้องทำอะไรกับเขาต้องตัดแต่งกิ่งไหม
ใช่ตัดแต่งกิ่ง
อ๋อ
ตัดแต่งกิ่งรดน้ำนะแล้วก็ใส่ปุ๋ย
อ๋อ
แล้วเตรียมพร้อมที่เขาจะออก
ค่ะ โอ้
ถ้าเกิดต้นเราสมบูรณ์ดีมันก็ออกขนุนนะ
อืม แล้วรออีกกี่เดือนถึงจะเก็บได้อีกที
ขนุนนี่ก็ ขนุนนี่เริ่มออก มันร้อยเท่าไหร่วันประมาณ4 เดือนครึ่งถึง5 เดือนอะ
อ๋อ
แล้วแต่ละพันธุ์นะแต่มาเลเขาจะเร็วหน่อย
ค่ะ
มาเลก็จะได้ออก จะแก่ก่อน
เรียกได้ว่า
เนี่ยช้าที่สุดออกก็ช้า
อืม
แล้วก็แก่ช้าแล้วก็มันก็จะได้ยืดๆไว้
อืมเรียกได้ว่ามีผลผลิตให้เก็บตลอดทั้งปีสมมติว่าต้นนี้เพิ่งเก็บไปบูมต้นเสร็จแล้วก็จะไปเก็บอีกพันหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งถูกไหมคะ
นานหน่อย ค่ะ มันจะมีพักช่วงอยู่ นี่ตอนนี้ฤดูกาลมันเจอภัยแล้งมามันก็เปลี่ยนแปลงไม่เหมือนแต่ก่อน
มันเปลี่ยนแปลงอืม
นะแต่ก่อนพอพฤษภาปุ๊บเนี่ยก็จะออกกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นี่โอ้โหยืดมันตั้งกี่เดือน
อืม
หลายเดือน
ค่ะโอ
ปี้นี้แหละมันจะนั่นหน่อย
ค่ะต้นนี้ก็สวยเนาะแม่เนาะ แล้วอย่างเงี้ย ถือว่ามันจะแย่งอาหารกันไหมคะหรือว่ามันโอเคละ
เราจะดูนี่ไงกิ่งอะไรต้นเนี่ย อันนี้ถ้ากิ่งใหญ่เนี่ยไว้หลายลูกได้
ค่ะ
ถ้าอย่างอันนั้นก็ไว้ลูกเดียวได้ อันนี้จริงๆอ่ะ มันถ้าจะ พ่อก็เห็นแล้วก็เสียดาย
โอ้จริงๆอ่ะมันต้องแต่งออก
ก็เลยเอามันไว้จริงๆก็จะไม่ไว้หรอกต้องเอาไว้กิ่งใหญ่อย่างนั้นนะ
อ๋อ
ก็ดีนะมันก็ยังใหญ่ให้อ่ะ
อืมแต่ก็เสียดายเนาะมันหวังว่ามันจะรับน้ำหนักไหวนะ
เสียดายมันสวยแล้วอะ ใช่ใช่
อืม
อย่างกันรู้ว่ามันจริงก็ไม่ไหวแล้วไปกิ่งมากๆอะ
ค่ะ
ทีนี้คนแก่ไง
อืม
เห็นลูกก็ไว้ได้ก็เอาไว้
ก็เสียดาย
ยังเสียดายไง
อืมแล้วลักษณะของต้นแบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็นต้นขนุนที่สมบูรณ์แม่
ต้นสมบูรณ์
ต้องเป็นต้นที่ลำต้นใหญ่ไหมหรือว่าสีของต้นสีของใบเกี่ยวไหมคะ
ใช่ต้นใหญ่ ใช่ใบเขียวแต่ว่าอันนี้มันจะเหลืองๆไปหน่อยเพราะว่าเนี่ยเพราะตอนนี้ฝนเยอะๆเชื้อรามันลงเนี่ยเห็นไหม
อืม
ที่เราฉีดงามเนี่ยคนงานฉีดเนี่ยมันจะต่างกันเลยบางทีก็ฉีดนะเขาก็ฉีดไม่ค่อยทั่วนะมันไม่เหมือนเราทำเองเนี่ยไหมมันจะต่างกันเลย
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นนี่อยู่เชื้อราไอ้เนี่ยลงต้นเนี่ยพองามฉีดแล้วเนี่ยดูสิมันเปลี่ยนเลยเนี่ย
อ๋อ
ที่มันโซกๆโดนเยอะๆเนี่ย
อ๋อแล้วพอช่วงที่เราตัดผลผลิตไปล้งเขาว่ายังไงบ้างผลผลิตในสวนของเรา
แต่ก่อนนะเพชรราชาสวนเราอะ ที่ลงเขาบอกเลยว่า เขาขอเป็นสวนนี้สวนลุงสายเราเรียกสวนลุงสาย
ค่ะ
ขอสวนลุงสายนะเพชรราชา
เพราะอะไรคะ
เขาบอกว่าเนื้อมันหวานแล้วก็เนื้อมันดีก้อนเป็นก้อนก้อนเลย
โอ
ช่วงนี้พ่อทำนะช่วงนั้นนะ
้ ล้งเขาก็ชอบเอาไปขายง่าย
ขอลงชอบ ก็เราก็ต้องพื้นที่ใครที่จะปลูกนะคะ พื้นที่ต้องดูพื้นที่ด้วย ว่า ตลาดตรงนั้นนะเขาต้องการพันธุ์ไหน นะคะ ตอนนี้ก็มีพันธุ์ใหม่ๆมาอีกแล้ว
อืม หาตลาดง่ายไหมกังขนุนเนี่ย
เนี่ย ตรงพื้นที่แถวแม่ยอดนี่มีลงเยอะมาก
อืม
ลงเยอะอะไรลง
ได้เท่าไหร่ต่อฤดูการเก็บครั้งหนึ่งถึงแสนไหมคะ
ผมก็ได้อยู่
อืม
เราก็10 วันตัดทีอ่ะ
10 วันตัด10 วันตัด
10 วันตัด10 วันตัดทีเราก็ตัด
โอ้
ก็ทีก็เป็น หลายบางทีก็2 ตันอะไรพวกนี้นะถ้ามันนั่นอ่ะใช่
อืม ถือว่าเป็นอาชีพที่ชาวเกษตรควรจะมาหันมาปลูกบ้างไหม
มันก็โอเคเราทำได้อะแต่ก่อนเราไม่เคยทำไร่อะ เราก็ต้องมาทำเราก็ทำได้นะ
ค่ะอ๋อสำหรับ
มันก็ไม่หนักมากไม่
ดูแลง่ายแค่ให้น้ำคอยใส่ปุ๋ยรดน้ำ
ดูแลง่ายใช่ใช่ ใช่
ปกติบำรุง
ใช่
ค่ะโอ้โห
แต่ถ้าเราเกิดเราว่าเรายาเราฉีดเองไม่ต้องจ้างคนงานอะไรเราก็จะลดต้นทุนไปเยอะนี้เราทำเองไม่ไหวมีแต่คนแก่ทั้งนั้น
ค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณมากนะคะแม่ที่มาให้ความรู้เรื่องการปลูกขนุนวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ